สวัสดีครับท่านผู้ชม
คลิปนี้ก็จะมาทำหุ่นนกจากโฟมให้ชมครับ เราจะนำโฟมแผ่นเล็กๆมาติดกาวลาเท็กซ์ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งครับ รัดด้วยยางก็จะติดกันดี หุ่นนกที่จะทำวันนี้ก็เป็นหุ่นนกกวักครับ เราก็ตัด ตัดออกครับ มันยังไม่เหมือนนกสักเท่าไหร่แล้วก็ตัด ตัดเรื่อยๆนะครับ ตัดให้เท่านกจริงครับ คล้ายๆนกจริง ตัดไปตัดมาก็ใกล้เคียงแล้วครับ ต่อด้วยกระดาษทรายเบอร์หยาบครับ ขัด ขัดให้เรียบ เหมือนเดิมครับ ขัดให้คล้ายนกจริงครับ ต่อด้วยกระดาษทรายเบอร์ละเอียดครับ ขัดขัดถูๆนะครับ ผลที่ได้ก็ประมาณนี้ หรือว่าเอาเรียบกว่านี้ก็จะดีมากครับ สำหรับผมก็เอาแค่นี้ก็พอครับ จากนั้นก็ต่อด้วยกระบวนการทำขานกครับ นำไม้มาเจาะรูเหลาไม้ไผ่เสียบลงไม้นะครับ ดัดให้งอ หยอดกาวให้แน่นนะครับ กันหลุด จากนั้นก็ทากาวลาเท็กซ์ เพื่อให้โฟมติดตัวขานกแน่นๆ นำขานกเสียบลงบนแข้งนกนะครับ สมมุติเป็นแข้งนก จากนั้นก็เอานกมาเสียบประกบกัน ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทากาวลาเท็กซ์ เอาไปตากแดดให้แห้ง ทำแบบนี้สองรอบครับ
ครับ จากที่เราทากาวลาเท็กซ์ไปสองรอบครับ ก็จะเกิดความแข็งแรง เหนียว โฟมจะไม่เสียหาย ระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ ส่วนขาก็นี่นะครับ ตกแต่งให้ คล้ายๆนกจริง ฝีมือก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนลงสี มาดูกันครับว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ติดตามไปเรื่อยครับ เราจะเริ่มจากสีดำกันก่อนนะครับ ลงมือเลยครับ นะครับตาครับ ต่อไปครับ จะลงสีขาว นี่ครับสีขาว สีก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ สีขาวเลยนะครับ ต่อสีขาวเลยครับ ตัว ตรงตูดนกนะครับ ผมก็ อาจจะไม่ สีจะไม่ เหมือนนกจริงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เอาให้ใกล้เคียงนะครับ ทำได้ให้ใกล้เคียงที่สุดก็พอครับ แนะนำให้เป็น เล่นเป็นการกีฬานะครับ ไม่ใช่ การทำลายหรือว่า ล่า ทรมานแต่อย่างใดนะครับ ให้เพื่อนๆเล่นเป็นการกีฬานะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับ เป็นสีเหลือง มีขั้นตอนยุ่งยาก สักหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ นี่นะครับ แล้วไปก็จมูก หรือว่าปากนกนี่นะครับ นี่ เริ่มแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวก็ทำลงสีงอนก็เสร็จแล้วครับ ลงสีงอนนะครับ ค่อยๆแต้มนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เจ้านกกวัก ของผมทำจากโฟม ติดตามมาเลยครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ชมครับ ว่าผลจะเป็นยังไงจะหัก กระเด็นกระดอนหรือเปล่า จะ โดดเตะหงายหลังหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เสร็จสมบูรณ์ พร้อมใช้งานครับ ไปตากแดด สักห้าชั่วโมงหรือเปล่า สีแห้งแล้วครับ สวยไหมครับ อ่า ลองทำกันดูครับ ว่าจะเหมือนของผมหรือเปล่า หรือว่าสวยกว่าก็ เอาเลยนะครับ ตามฝีมือเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กดติดตาม กดถูกใจ ขอบคุณที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับ ของช่องผมด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอด ส่วนคลิปหาปลากัดก็ใจเย็นๆนะครับ รอให้ถึง ฤดูกาลก่อน ให้ปลากัดก่อวอร์ดก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไป หาให้ชมนะครับ ว่าหาไม้ไหนก็ รอลุ้นนะครับ ครับ โอเคนะครับ สำหรับเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ